มันอยู่ตรงนี้สามตัวอยู่ตรงนี้สามตัว
โอ้ อ่ะฮะ
เฮ้ยเรียบร้อยหนึ่ง
Ceasefire แม่งยิงกันเองเฉยเลย แป๊บนะ
เออยังขายของจัดเลย
ไปเที่ยวแป๊บ เดี๋ยวมา
ตกใจอะไรวะเสียงแต่ยิงทิ้งไป
โอ
เฮ้ยแทน
้ สวย
ต้องเข้าไปยิงใกล้ๆว่ะ
กำลังหาอยู่เดี๋ยวกำลังอ้อมไปให้
One OpFor remaining.
เหลือตัวเดียว
ยิงหลังได้ไหม
โอ้โดนสแกน
ตัวกำลังอ้อมอยู่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันต้องมาแน่เลย นี่ไง
OpFor eliminated. Mission successful.
ไม่มีอะไรที่อยากกูละ
มาเช็คสแกนเหรอจ้า
กูทิ้งเฉย
ฮึบ
เออทันจังก้าได้แล้ว
โอ
มันเอาบอม้มา drop อีกป่ะน่ะเออมันเอาบอมมา drop
เดี๋ยวนะอยู่บันได
แล้วเลย
นี่นะเฮ้ยระเบิด
บันไดเทพตาย
เลนฟอนเหลือเลนฟอนเหลือเลนแม่งเลยปิดห้อง
โอเค เอาคืนไป
นะกูว่าเก็บกับดักกูไป
ปิดแล้วละกันไม่น่ามีคน เอ้ยเดี๋ยว
มันเอาบอมมา drop
เออเดี๋ยวกู ไม่อยู่บนหลังคาเว้ย
มันอยู่ข้างล่างนะ นอกหน้าต่างโดรน
อุ้ย ไอ้กะลีกะลี
เดี๋ยวต้องมาแน่เลย
ไม่ต้องรีบกะลี
โอเค Coming in
OpFor, last operator standing.
เข้ามาตายเปล่าๆไม่มีคนโอเค ปิดแล้วละกัน โดรน ขึ้นมา กะหรี่
นี่กลัวอะไร ไหนวะ
ฟ้าบอยู่ข้างล่าง ยิงก้นแม่งเลย
เฮ้ยนัดเดียว
OpFor eliminated. Mission successful.
แฟแอส
แล้วเป็นจังหวะ
เดี๋ยวนะ
คือเปลี่ยนแม็กแล้วไม่ยอมใส่อ่ะ
แบม
One shot one tap one tap
EDD พา Keep an eye on door เย้ เดี๋ยวนะ นี่เอาคืนไป อ้า
เรียบร้อย
ว
สวย <laughs>
ตัวแตกไปดิ
โลด้วย
เฮ้ยหลังเข้า
โอ้โหลูกซองยิงไกล
เฮ้ยจะ
โคตรโหด
โอ้ นึกว่าจะตาย
ใช้คุ้มใช้คุ้มกูอะ
จะไหนตัวนู่นไงเจอเป้าหมายละ
เอออยู่มาร์คสาม กะลี
<laughs> ได้เวลา CQC แล้ว
แลกได้เนี่ย ไอ้โจ้ใส่เซียนอะ
Op 4, last stop standing.
ต้องไปเสื่อม CQC จัดการ
โอ้ยเฮียอยู่ตรงประตู
ตรงนี้ เออ
รอแป๊บรอแป๊บกำลังไป ว้า มุมนี้แหละ
ควงมากาล้อไปแล้ว
อื
Friendlies victorious.
ฮ่า
Hostiles eliminated.
ครับ
ไอ้เหี้ยดีคิวซะด้วย